กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ถ้าถ้าได้อย่างนี้ตลอดทั้งปีก็คงจะดีราคา สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนยางนะคะ มาเปิดหน้ายางค่ะกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ถ้าถ้าได้อย่างนี้ตลอดทั้งปีก็คงจะดีราคานะคะ นี่ค่ะ ระยะทางก็ น่าจะตรงนี้นี่จะเป็นสวนยางของพี่สาวนะคะ อ่า ส่วนพ่อบ้านก็มา ตัดหญ้า เพื่อจะได้มากกว่าพื้นราบค่ะ นี่ค่ะ ไม่ ก็ไม่ถึงประมาณครึ่งครึ่งกิโล นี่นะคะ ชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ ที่เดินขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ เดินขึ้นเขา นะคะ นี่ค่ะ ระยะทางก็ น่าจะ ที่เดินขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ เดินขึ้นเขา มากกว่าพื้นราบค่ะ นี่ค่ะ เขาให้ผลผลิตกับเราเราก็ต้องให้อาหารเขา ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเป็นช่วงฝนตกก็จะขึ้นไม่ได้ ก็จะเดินขึ้นมาจากด้านล่าง เดินขึ้นมา เขาให้ผลผลิตกับเราเราก็ต้องให้อาหารเขา เป็นการตอบแทน นี่ค่ะ ก็ พอสี่โมงเย็นก็จะ เดินทางกลับบ้านยางก็เต็มถ้วยแล้วนะคะ เห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะ เก็บขายแล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้ยางมากกว่าพื้นราบค่ะ นี่ค่ะ ของพี่สาวนี่ต้นยางเขาจะ โตกว่า เพราะว่าปลูกก่อนสี่ปีหรือห้าปีนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นช่วงฝนตกก็จะขึ้นไม่ได้ ก็จะเดินขึ้นมาจากด้านล่าง เดินขึ้นมา เราก็จะได้หว่านปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นยางนะคะ ในเมื่อเรา นี่นะคะ ชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ มากกว่าพื้นราบค่ะ นี่ค่ะ กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ถ้าถ้าได้อย่างนี้ตลอดทั้งปีก็คงจะดีราคา ถ้าเป็นช่วงฝนตกก็จะขึ้นไม่ได้ ก็จะเดินขึ้นมาจากด้านล่าง เดินขึ้นมา ถ้าเป็นช่วงฝนตกก็จะขึ้นไม่ได้ ก็จะเดินขึ้นมาจากด้านล่าง เดินขึ้นมา ถ้าเป็นช่วงฝนตกก็จะขึ้นไม่ได้ ก็จะเดินขึ้นมาจากด้านล่าง เดินขึ้นมา สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนยางนะคะ มาเปิดหน้ายางค่ะ ของเราปลูกทีหลัง ก็พี่สาวนั่นแหละปลูกไว้ให้ นี่นะคะต้น ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ถ้าถ้าได้อย่างนี้ตลอดทั้งปีก็คงจะดีราคา นี่ค่ะเต็มถ้วย เป็นลูกบอลแล้วค่ะ เขาให้ผลผลิตกับเราเราก็ต้องให้อาหารเขา นี่นะคะ ชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ อ่า ส่วนพ่อบ้านก็มา ตัดหญ้า เพื่อจะได้ ของพี่สาวนี่ต้นยางเขาจะ โตกว่า เพราะว่าปลูกก่อนสี่ปีหรือห้าปีนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นช่วงฝนตกก็จะขึ้นไม่ได้ ก็จะเดินขึ้นมาจากด้านล่าง เดินขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ระยะทางก็ น่าจะ นี่แหละค่ะ ชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ ตรงนี้นี่จะเป็นสวนยางของพี่สาวนะคะ ของเราปลูกทีหลัง ก็พี่สาวนั่นแหละปลูกไว้ให้ นี่นะคะต้น ของเราปลูกทีหลัง ก็พี่สาวนั่นแหละปลูกไว้ให้ นี่นะคะต้น ส่วนพ่อบ้านก็มา ตัดหญ้า เพื่อจะได้ ของพี่สาวนี่ต้นยางเขาจะ โตกว่าเพราะว่าปลูกก่อนสี่ปีหรือห้าปีนี่แหละค่ะ ตรงนี้นี่จะเป็นสวนยางของพี่สาวนะคะ ใส่ปุ๋ยค่ะ ถ้าฝนฝนลงมาชุ่มฉ่ำ เยอะ นี่นะคะ ชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ ที่เดินขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ เดินขึ้นเขา เป็นการตอบแทน นี่ค่ะ ก็ พอสี่โมงเย็นก็จะ เดินทางกลับบ้านนะ ของเราปลูกทีหลัง ก็พี่สาวนั่นแหละปลูกไว้ให้ นี่นะคะต้น ตรงนี้นี่จะเป็นสวนยางของพี่สาวนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ระยะทางก็ น่าจะกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ถ้าถ้าได้อย่างนี้ตลอดทั้งปีก็คงจะดีราคา ใส่ปุ๋ยค่ะ ถ้าฝนฝนลงมาชุ่มฉ่ำ เยอะ อ่า ส่วนพ่อบ้านก็มา ตัดหญ้า เพื่อจะได้ตรงนี้นี่จะเป็นสวนยางของพี่สาวนะคะ กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ถ้าถ้าได้อย่างนี้ตลอดทั้งปีก็คงจะดีราคา ที่เดินขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ เดินขึ้นเขา อ่า ส่วนพ่อบ้านก็มา ตัดหญ้า เพื่อจะได้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเป็นช่วงฝนตกก็จะขึ้นไม่ได้ ก็จะเดินขึ้นมาจากด้านล่าง เดินขึ้นมา นี่ค่ะ เต็มถ้วย เป็นลูกบอลแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ของเราปลูกทีหลัง ก็พี่สาวนั่นแหละปลูกไว้ให้ นี่นะคะ ต้น ของพี่สาวนี่ต้นยางเขาจะ โตกว่า เพราะว่าปลูกก่อนสี่ปีหรือห้าปีนี่แหละค่ะ ยางก็เต็มถ้วยแล้วนะ